อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้อัปเดตภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในรายการสกรวาไรตี้ในช่วงสกรอัปเดตกับดรเกศทิพย์ค่ะ ดรเกศทิพย์สุภาวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมบันทึกเทปรายการสกรวาไรตี้ในช่วงสกรอัปเดตกับดรเกศทิพย์โดยมีนายกิติกรนันทวงศ์เป็นผู้ดำเนินรายการณห้องสตูดิโอชั้นหนึ่งศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรุงเทพมหานคร ดรเกศทิพย์สุภาวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวถึงภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกล่าวถึงภารกิจการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด ธันวาคมเพื่อฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็ว ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวนะคะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทีมจิตอาสาสกรทุกจังหวัดที่ลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆทั้งการทำความสะอาดเก็บกวาดขยะการทำโรงครัวรวมถึงการช่วยเยียวยาสภาพจิตใจให้กับผู้ประสบอุทกภัย ในส่วนของเหตุการณ์การปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะก็ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในศูนย์พักพิงทั้งการให้บริการด้านความเป็นอยู่การทำโรงครัวรวมถึงการนำกิจกรรมสันทนาการเข้าไปช่วยให้ผ่อนคลายจากความเครียดทั้งกิจกรรมการระบายสีให้กับเด็กๆการส่งเสริมการอ่านการส่งเสริมทักษะอาชีพระยะสั้นเพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตในทุกช่วงเวลา ต่อมาได้กล่าวถึงพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้กับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในโครงการพัฒนายกระดับครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ครูนวัตกรเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อสร้างครูนวัตกรซึ่งแต่เดิมครูสกรเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วแต่ยังต้องอาศัยความรู้จากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเพื่อมีความรู้เฉพาะทางที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น และในช่วงสุดท้ายได้กล่าวถึงนโยบาย No Gift No Policy ซึ่งเป็นนโยบายที่ไม่รับของขวัญเปลี่ยนของขวัญเป็นการมอบหนังสือแทนใจเพื่อเป็นสื่อกลางในการส่งต่อความรู้ไปสู่ผู้อื่น โดยหนังสือที่ได้รับจะนำไปบริจาคให้กับห้องสมุดประชาชนทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมการอ่านสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนค่ะ